สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่อง Pumpfollow Thailand ค่ะ วันนี้นะคะอุ้มจะพาเพื่อนๆไปเพิ่ม Follow IG ค่ะ บัญชีคนต่างชาติ ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ อย่ารอช้าเพื่อนๆไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าโปรแกรม LINE นะคะ ไปเพิ่มเพื่อนนะคะ กด @followmk นะคะ สามารถพิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนคุยกับแอดมินนะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาลองใช้บริการปั๊ม ฟอล IG นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาโปร Follow IG บัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 ฟอลนะคะ ไปจนถึง 100,000 ฟอลกันเลยค่ะ หากอยากได้มากกว่านี้สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะเพื่อนๆ พอเราเลือกโปรเสร็จนะคะ แอดมินก็จะส่งเลขบัญชีให้เรานะคะ ซึ่งก็เป็นบัญชีแบบนี้ค่ะ เป็น QR code นะคะ เพื่อนๆสามารถเซฟลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำไปสแกนจ่ายที่ธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ พอเราส่งสลิปโอนเงินเรียบร้อยนะคะ แอดมินเนี่ยจะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอคิวนะคะ จากนั้นนะคะแอดมินก็จะขอลิงก์ IG หรือว่า username IG ของเราค่ะ เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปคำว่า edit profile มองหาคำว่า username ค่ะ ให้เราคัดลอกชื่อตรงนี้นะคะ ไปส่งให้แอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊ม follow นะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ของอุ้มนะคะ ยอดเดิมมีอยู่ที่ 2,083 follow ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอด follow ก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ 2,183 follow ค่ะ เมื่อจบงานนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราดูแบบนี้ด้วยนะ สรุปแล้วนะคะ ยอดขึ้นจริงเชื่อถือได้ 100%เลยค่ะร้านนี้
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow IG บัญชีคนต่างชาติค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยอดขึ้นจริงนะคะ แบบไม่จกตาเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นาน ยอดขึ้นจริง แบบไม่โกงด้วยค่ะ หากใครนะคะสนใจอย่ารอช้าเนาะ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk ค่ะ รายละเอียดนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูตามใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สามารถไปแอดตามได้เลยเนาะ การเพิ่ม follow IG นะคะ เป็นงานที่ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆจะไม่ต้องกังวลเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ ถูกกฎ IG 100%ด้วยนะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย